ปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาเส้นนี้นะคะ เนี่ยขึ้นนี้แล้วก็เบี่ยงมาทางสะโพกสลักเพชรอ่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวค่ะ
ค่ะ
มันจะปวดแสบปวดร้อน
อืมค่ะ
นอนตะแคงมาด้านนี้ด้านซ้ายนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นน่ะนะคะแต่ตอนนี้ถ้ามากินดีบูลตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันกินตอนนี้กินไปหมดกล่องครึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าดีมาก
ดีมากเนาะ
ถ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราอะเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการอย่างที่ป้าเป็นน่ะเนาะ
ค่ะ
เข่าเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะดังกุบกับกุบกับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พอมากินดีบูลตรงนี้
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะแล้วตอนนี้ปวดเอวหายปวดแล้ว
ค่ะ หายปวดแล้วค่ะ
มีการปวดแต่ก่อนเคยปวดเอวร้าวลงขาแสบร้อนหมดเส้นตึงตอนนี้หลังทานดีบูนนะคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะเข่าตึงหาย
ใช่ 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 ตอนนี้เข่าตึงหาย
แสบปวดแสบปวดร้อนนะคะเป็นไงบ้าง
ปวดแสบปวดร้อนนี่คือ แต่ยังไม่ได้หายขาดนะคะแต่ยังมีนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะเหลืออีกนิดเดียวนะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนแสบปวดแสบปวดร้อนมากนะคะตอนนี้ก็เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะแล้วเอวกับสลักเพชรนะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อีกนิดเดียว ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ดีขึ้นเยอะนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม
ดีขึ้นเยอะ เราจะนอนทับนอนเบียดนอนยังไงนี่ตอนนี้ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วนะคะเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
พยุงพยุง พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อแล้วคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็เห็นในเฟซบุ๊กก็อยากลองดูอะลูก เพราะว่าทรมานมากไง
ค่ะ ทรมานมากค่ะ
เป็นทรมานมาก
อืมอันแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือก่สินค้าแล้วคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ค่ะ ใช ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวดแต่ตอนนี้ยังมี
หายปวดจริงๆค่ะ
เป็นแสบๆ แล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ
ถ้านานเราเดินไปเกือบจะถึงวันเลยล่ะ เนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเคล็ดเข่าอยู่หน่อยนึง
อืมค่ะแค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ
ใช่ ดีขึ้นมากเลยล่ะ
<chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
<laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋
สัก 3 หรือ
อค่ะ
4 ครั้งนะคะ ถึงจะว่า
อ๋อค่ะ
ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อา สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่ลองลุกแบบไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ก็นี่ไงก็ <chuckles> เออกินง่ายค่ะกิน
ทานง่ายเนาะคุณป้า confirm
ทาน ทานง่ายมาก
ชงทานเนี่ยนะคะ
เนี่ยใส่น้ำธรรมดานะคะ
คุณป้าปกติคุณป้าใส่ชงทานกับน้ำ
น้ำธรรมดานี่แหละลูก
จ้ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
การชงทานของดีบูนทานง่ายวิธีการทานคือแบบง่ายมากๆเลยเพียงแค่เรามีน้ำเปล่านะคะแล้วเราก็เทใส่แก้ว
ใช่ ใช่ค่ะ มีน้ำเปล่าแล้วก็
แล้วก็เทตัวดีบูนลงแก้วแล้วก็คนนะคะเนาะค่ะแล้วรสชาติเป็นยังไงคุณป้ามีรสชาติไหมเอ่ย
คน ค่ะ รสชาตินี้คือเป็นเหมือนกับรสชาติจืดๆ
ใช่ค่ะไม่มีรสชาติว่างั้นเถอะไม่ขมไม่เฝื่อนเนาะคุณป้าการันตีแล้วทานแล้วก็เห็นผลไวด้วยใช่ไหมคะค่ะ
เหมือน ใช่ ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่หวาน จ้ะ ทีแรกอะชงทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกโอ้ มันจะเป็นยาไหมเนี่ยมันเห็นมันจืดๆชืดๆโอ้โฮพอมากินซองที่1ซองที่2 ซองที่3นี่โอ้โฮดีรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ รู้เรื่องเลย หายปวดนะคะโอ้สุดยอดเลยนะคะ
ใช่ นอนง่ายค่ะนอนง่ายมากหลับ
หายปวดจริงเนาะ
หายเมื่อก่อนนี่โอ๊ยนอนไม่เป็นตานอนเลยล่ะค่ะเจ็บปวด
ค่ะ ค่ะ
พลิกซ้ายพลิกขวา
ค่ะ
ค่ะทรมานค่ะทานจริงๆค่ะ
ค่ะ
ทานทุกวัน
ทานทุกวัน
มา 3วันตอนนี้มา7วันแล้วนะลูกแต่ป้าทานมา
7 วัน ค่ะ นี่นะคะก็นะคะทานง่ายนะคะก็นี่เป็นการ confirm นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆการันตีได้เลยว่า ทานหมดแล้วนะคะแล้วก็นะคะตัวดีบูนผงเนี่ยสารสกัดเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไว
ท่านที่มีอาการปวดหลังช่วงเอว ปวดสะโพกร้าวลงขา ยืนนานก็ปวด นั่งนานก็ปวดนะคะ เป็นอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ หรือหมอนรองกระดูกส่วนหลังส่วนเอว กดทับเส้นประสาทค่ะ หากปล่อยไว้นะคะ เสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ วันนี้นะคะ ภัทรมีตัวช่วยดีๆ อย่างดีบูนนะคะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดเข่าปวดข้อชามือชาเท้านะคะดีบูเน่นะคะมี 2 ชนิดนะคะ มีชนิดผง 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ และชนิดแคปซูล 1 กล่องมี 30 แคปซูลนะคะดีบูเน่นะคะ เป็นอาหารเสริมที่เต็มไปด้วยสารสกัดที่เข้มข้น ทั้งในและต่างประเทศทั้ง 7 ชนิดเลยค่ะ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารตกค้างในตับและไต มีอย.และมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยงานวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา วิจัยแล้วว่าสารสกัดในดีบูเน่นะคะ ช่วยฟื้นฟูกระดูกและข้อค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ เรามีรีวิวจากลูกค้าที่ทานเห็นผลจริง เห็นผลชัดเจนจากทั่วประเทศมากกว่า 1,000 เคสเลยค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีอาการอย่างที่ภัทรได้บอกไปนะคะ ปวดหลังปวดสะโพก ชาร้าวลงขา ยืนนานก็ปวดนั่งนานก็ปวดนะคะ และที่สำคัญมีอาการชาร่วมด้วยเนี่ย รีบโทรมาปรึกษาภัทรนะคะ 087 965 087-965-1554 087-965-1554 ค่ะ ตอนนี้ภัทรมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับ 20 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ มั่นใจได้เลยว่าสั่งซื้อดีบูเน่กับภัทรนะคะ ได้รับสินค้าของแท้แน่นอน 100% ส่งตรงจากสำนักงานใหญ่นะคะ หากสั่งซื้อดีบูเน่กับภัทรนะคะ แล้วได้ของปลอม ภัทรยินดีคืนเงินให้ 100,000 บาททันทีค่ะ